ริกองเดอเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสอง เขาจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง กิลเญร์โม่ ริกองเดอ อดีตแชมป์โลกชาวคิวบา มั่นใจมากว่าจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งในปีนี้ โดยตอนนี้เขากำลังซ้อมอยู่ที่ดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ที่ที่เขาจะมีโปรแกรมขึ้นชกกับนักชกฟิลิปปินส์อีกราย วินเซนต์ เอสโตราบิโอ โดยมีเข็มขัดแชมป์แบนตัมเวท ดับเบิลยู บี ซี International ที่ว่างอยู่เป็นเดิมพัน ริกองเดอนั้นเดินทางมาที่ดูไบได้สิบวันแล้ว ซึ่งที่นี่เขาก็พบว่าผู้คนต่างก็ให้ความสนใจในกีฬามวยเป็นอย่างมาก โดยเขาบอกว่าผมได้เห็นชาวต่างชาติหลายต่อหลายคนที่ซ้อมมวยอยู่ที่นั่น แม้กระทั่งคนคิวบาชาติบ้านเกิดของผมก็มี ซึ่งปัจจุบันริกองเดอนั้นก็ได้ทางเปโด ดิแอส เทรนเนอร์ใหญ่ของมุนโด boxing เป็นผู้ดูแลการซ้อมของเขาอย่างใกล้ชิด และจะทำหน้าที่ให้กับเขาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ด้วย สำหรับไฟต์ล่าสุดของเขานั้น แม้จะตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนให้กับจอห์นเรียวคาชิเมโลนักชกฟิลิปปินส์ แต่ไฟต์นั้นทางคาชิเมโลก็ต้องพบกับความยากลำบากมากในการไล่ตามเขาให้ทัน นักชกคิวบายังได้กล่าวต่ออีกว่า หากคุณไปถามทางคาชิเมโลในตอนนี้ว่าจะชกกับผมไหม ผมเชื่อเลยนะว่าคาชิเมโลจะต้องตอบว่าไม่อย่างแน่นอน และสำหรับการชกในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีนี้กับเอสโตราวิโอนั้น ริกองเดอร์ก็เชื่อว่าเขาจะสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีอีกครั้ง และชัยชนะก็จะตกเป็นของเขาอย่างแน่นอนนั่นเอง